หลังจากที่พี่ ได้พักผ่อน สักเล็กน้อย ก็ มีความรู้สึกว่า เราเนี่ย ควรจะใช้ชีวิต ให้อย่าง สบายๆที่สุด อย่าให้ ไปมีความทุกข์ หรือว่า ทำเรื่อง ให้เป็นสาระ วิธีการ ทั้งหมด เพราะนั่นจะเป็นสาเหตุหนึ่งแห่งความเป็นทุกข์ เราทั้งหลาย เกิดเป็นคนเนี่ย ควรที่จะ รู้ทัน ว่าอะไร ทำให้เราทุกข์ เราก็หลีกเลี่ยง สิ่งนั้น ก็เป็นธรรมดา และเราก็จะใช้ชีวิต อย่างมีความสุข ส่วนเรื่อง ความจนความรวยนั้น พี่ก็อธิบายไปแล้วว่า บางที เรารวยมากๆเราก็ลืม คือลืมตัวว่าสักวันหนึ่ง เราก็ต้องตาย ถ้าหากว่าเราคิดแบบนี้ ก็จะเกิดการแบ่งปัน ไม่โลภ โมโทสัน และก็ จิตใจเราก็มีความสุขจากการเป็นผู้ให้ นะพี่น้อง ส่วนคนที่ รับ และมีความสุขเมื่อได้รับ พี่เคยอธิบายไปแล้วว่า ความสุขจากการได้รับพี่น้อง มันไม่เหมือนกับความสุข ของการให้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่พี่ ก็ออกมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าสิ่งนี้ การไลฟ์สดของพี่ <coughs> ก็ถือว่าเป็นกุศลที่พี่ได้รับ จากทุกวี่ทุกวัน เปิดโลกทัศน์ ของเรา ให้คิดแบบใหม่ และผู้ให้ ก็ย่อมมีแต่ได้ ก็ไม่มีเสีย ก็เหมือนกับ ที่พี่ไลฟ์สดทุกวันนี้ ก็ เปลืองพลังงานบ้าง แต่ว่าพี่มีความสุข ที่ทำให้เราเนี่ย คิดได้ แล้วก็ไม่ไปเรียกว่า หลงระเริง อยู่ในโลกมนุษย์นี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ สมมุติขึ้นทั้งสิ้น และความทุกข์อีกอย่างหนึ่ง ก็คือคนเราทุกคน กลัวตาย และพยายาม หลีกเลี่ยง หาวิธีการที่ทำอย่างไร ให้เรา อยู่ มีชีวิตไปนานๆโดยเฉพาะคนรวยนี่พี่น้อง เขาว่าอะไรดีก็ใช้เงินไปซื้อ และก็ที่สำคัญก็คือเรื่องนี้ แน่นอน พี่ ก็น่าจะเคยเล่าไปแล้วมั้งพี่น้องแต่จำไม่ได้แล้วพี่น้องเล่าไปเยอะ ก็คือว่า คนรวยเนี่ย ก็จะหมดเงินไปกับทำอย่างไร ให้ตนเองมีชีวิตยืนยาวที่สุดแต่ลึกๆแล้ว ตนเองมีความทุกข์ เพราะว่า รู้ว่าสักวันหนึ่ง เราก็ต้องตาย ตายแล้วก็อดใช้เงิน ลูกหลานก็เอาเงินไปใช้ต่อ มันก็เรียกว่า ไม่เหมือนกุศล กุศลในพี่น้อง ถึงตายไป เราก็เอาไปได้ด้วย และถ้าเราเกิดพลาดไปเกิดในชาติหน้าขึ้นมา เราก็เอากุศลที่เก็บไว้ของเรา ไปใช้ต่อ ในชาติถัดไป ได้ด้วยพี่น้อง เพราะฉะนั้น แต่ว่าเงินเนี่ย เราเก็บไปใช้ชาติหน้าไม่ได้นะพี่น้อง แม้ เราก็ไม่มีโอกาส ที่จะเกิดเป็น เจ้าของเงิน ที่เราอุตส่าห์ พร่ำ หาเสาะแสวงหา มีโอกาส สร้างเงินที่ไหนอ้าวสร้างสร้างสร้างเข้าไป <coughs> และเวลาเราตายไป เงินก็ตกเป็นของ ทายาทลูกหลาน ไม่ใช่ของเรา อีกต่อไป และ เราเองนี่แหละ ที่จะเป็นผู้ที่ทุกข์ เพราะว่าเงินที่ เราหามาด้วยความยากลำบาก ไปก็ตกกับ เรียกว่า ผู้ สืบทอดทายาท นานนับชาติทีเดียวพี่น้อง ก็เป็นแบบนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้น เราก็มองทุกอย่าง ให้เป็นธรรมดาธรรมชาติ และ เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะทุกอย่าง ย่อมมีความ สูญเสีย ไม่ว่า เราจะจากสิ่งนั้นไป หรือสิ่งนั้นจากเราไป เช่น วันนี้ เราไปซื้อรถ ป้ายแดงรถเบนซ์ พอพรุ่งนี้ขับรถไปอ้าวเกิดอุบัติเหตุ ชน ก็อันนี้ ก็มีตัวอย่างมาแล้ว มีเพื่อนพี่อยู่คนหนึ่ง เขา ขับรถเบนซ์ แล้วก็ ต่อมา แล้วรถเบนซ์เนี่ยเครื่องมันแรงด้วย หักหลบสะพาน ไม่ทัน ก็เลยชนยับไปทีหนึ่งพี่น้อง พอยับไปแล้วเขาก็ไม่กล้าขับรถเครื่องแรงอีกเลย เพราะว่า เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเจออุบัติเหตุอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้น บางทีบางประสบการณ์เนี่ย ก็สอนให้เราคิด ว่าโอเค เราทำอย่างไร ไม่เป็นทุกข์ อันนี้พี่ก็เล่าตัวอย่างเพื่อนพี่ให้ฟัง สมัยเรียนปวส.และพี่น้อง คนเดียวไปคนเดียวเลยพี่น้องขับรถเบนซ์ไปโรงเรียน และสุดท้าย ก็คือ รถเบนซ์ก็กลายเป็นซากไปเพราะว่าชนสะพาน เขาก็เลยเปลี่ยนไปใช้ รถธรรมดา ที่เครื่องไม่แรง และเข็ดกับการใช้รถเบนซ์ อีก พี่ก็บอกว่าตอนนั้น จำไม่ได้แล้วว่าบอกว่าอะไรพี่น้อง แต่ว่า เพราะว่ามันนานแล้วตั้งแต่เรียนสมัยปวส. โอ้20 กว่าปีแล้วจำไม่ได้พี่น้อง ว่าพี่คุยกันยังไง ก็ประมาณนี้ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมด้วยพี่น้อง ก็เลยไม่ได้คิด ว่า จะเล่าเรื่องนี้ ให้เป็นอย่างไร นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว อย่ามองให้ทุกอย่าง มีสาระเป็นสาระ คนที่มองแบบนี้ ก็เครียด อยู่ดีๆก็ไปหาความเครียดใส่ตน แทนที่จะอยู่อย่างสบายๆทั้งที่ ถ้าเรา นั่งเงียบๆสักระยะหนึ่ง เราก็จะเห็นว่า ตัวเราเนี่ยเกิดมา ช่างสั้นนักชีวิต เพราะฉะนั้น ให้อยู่นต่อไปก็สร้างกุศล ให้มาก ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง คนเรา พอเกิดมา ก็มีอัตตาถือว่าตัวตนเป็นของตน ตัวตนของตน เพราะฉะนั้น ก็ยิ่งเป็นทุกข์เข้าไปใหญ่ อย่างพี่ ก็อยู่อย่าง สบายๆก็หยอกล้อเล่นกับเพื่อนบน Facebook บ้าง แล้วก็หาประเด็นที่จะมาเล่าให้ฟัง ก็จาก Facebook บ้างพี่น้อง และโดยเฉพาะ ธรรมะ จากพระต่างๆถ้าพี่อ่านไปแล้วปุ๊บเอ้ยตรงนี้มันผิด พี่ก็ได้เอาออกมาเล่าให้ฟังว่ามันผิดตรงไหน และก็บอกได้ว่าที่ถูกเป็นอย่างไรพี่น้อง เรื่องนี้เคยเล่าแล้ว ว่าต้องเล่าได้ว่าที่ถูกเป็นอย่างไร ไม่ใช่ เล่าแต่ว่ามันผิดผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ การเล่าแบบนั้น จะเป็นการที่เท่ากับไปตำหนิเจ้าของความเห็น ซึ่งมันไม่ดีเลยพี่น้อง ถ้าเราจะบอกว่าที่ถูกเป็นอย่างไร อันนี้เป็นที่อย่างที่ผิดและที่ถูกมันเป็นอย่างไร นี่เป็นคำสอนพี่น้อง หยิบมาจากที่ผิดแล้วก็มาชี้ให้เห็นอธิบายให้ได้ว่ามันผิดอย่างไรและที่ถูกเป็นอย่างไร นี่แหละพี่น้องจึงจะเป็นคำสอน ไม่ใช่คำตำหนิ เอาล่ะพี่น้อง วันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ